สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอย่างนี้ก็นั่นคือรายการ IPM ENTERTAIN อย่างแน่นอนเลยนะครับผมและวันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงอยู่กันที่บริษัทดาราวิดีโอครับเพราะวันนี้มีการบวงสรวงละครถึง 3 เรื่อง 3 รสเลย จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามภาพบรรยากาศของงานบวงสรวงละครในวันนี้กันเลยดีกว่าครับไป
แด่มหาเทพมหาพรหมบรมครู และวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลอันพิเศษสุดคือวันที่ 24 ในขณะที่ประธานจุดธูปเทียนขอให้ท่านน้อมจิตให้เป็นสมาธิรวมพลังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อให้เกิดสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ในการบวงสรวงละครทั้ง3เรื่องในลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อโปรยข้าวตอกดอกไม้แล้ว ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน ดังที่กล่าวข้างต้น สิ่งใดที่ผ่านปากมหาสังสิ่งนั้นเป็นมงคล ขอกราบเรียนเชิญ คุณสยามสังวรบุตรได้รับน้ำมหาสังจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์น้ำฝนด้วยครับ ต่อไปนะครับ ลำดับต่อ
บทประพันธ์คุณนันทนาวีรชน บทโทรทัศน์ปลายปากกา
แดงปักเสร็จแล้วขอเข้านั่งที่เดิม
โอเคครับกบจ๋าหนุ่มครับโอเคครับหนึ่งสองสาม
ที่ ศาลเจ้าที่เตรียมไว้แล้วยังครับ
เอาแสงร้อนนี้ด้วยครับกบครับ
โจ๊กครับโจ๊กครับ
กบครับหนุ่มครับ
กระผมขอกราบเรียนเชิญคุณสยามสังวริสุทธิ์ ได้โปรดเมตตาชะตาเสริมบารมีให้สง่าราศีให้เกิดเประทีจะคามเมตรุวนาคหะเนเคหะวาทุมิเคเต
ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกได้เลยนะครับผมว่าเป็น3เรื่อง3รสที่น่าติดตามมากๆนะครับสำหรับเรื่องแรกเกิดเป็นกานั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วยข้ามาคนเดียวและอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับผมคงประทับใจแล้วก็โอ้โหอยากได้คู่นี้มาเจอกันอย่างแน่นอนก็คือกบสุวนันท์และหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์นั่นเองนะครับในเรื่องน้ำเซาะทรายก็ต้องติดตามเร็วๆนี้ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 กดหมายเลข 35 ผ่านทางจานส้ม IPM ได้เลยแหละครับผมแต่ต้องบอกว่าเรายังมีสกู๊ปพิเศษนะครับที่จะพูดคุยกับศิลปินนักแสดงจาก 3 เรื่อง 3 รสนี้ ติดตามได้ในรายการ IPM ENTERTAIN ทั้ง 4 ช่องโชว์ ช่อง Party Channel และ Bangkok Channel รวมถึงสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ พิมพ์เลยครับ IPM Production Official แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วย จะได้ติดตามเรื่องราวดีๆกันตลอดไป แต่สำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการ เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย วันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ